เก่ากว่า25เยอะๆเลยเนื้อแท้เก่า
นี่เก่ากว่า25ศตวรรษฟังแล้วเข้าใจได้
หายาก โอ้
อันนี้ปี2460ชุดนี้
หลวงปู่บุญ เนื้อเดียวกับเหรียญพระธาตุพนมเลยครับ มีปู่สุขด้วย
เอาเหรียญนี้มาคุยกันก่อน
หลวงปู่สุขเนื้อชินใช่ไหมครับ
อ่ะ ดูแล้วอย่างนี้ปุ๊บแท้ไหม
แท้ไหมครับองค์นี้
อ่ะองค์นี้ขอความเห็นเพราะอะไรป่ะนี่คือเป็นการตรวจคำตอบจากเราอยู่ด้วยการใช้วิธีการดูพระ แบบฉบับสันขวานเลยแบบนี้แท้เพราะอะไร หรือไม่แท้เพราะอะไรอ่ะ
เนื้อเหมือนประภามณฑลครับ
นี่อย่างนี้คือคนที่มีภาพเปรียบเทียบแล้ว
แท้แท้เหรียญปู่สุขแท้ แท้เก่าเก่ากว่า25เยอะๆเลยเนื้อแท้เก่า
นี่เก่ากว่า25ศตวรรษฟังแล้วเข้าใจได้
หายาก โอ้
อันนี้ปี2460ก็คือเอาเหรียญปั๊ม มาเป็นต้นแบบ ทำหุ่นเทียนไปหล่อ
แท้เก่า ปู่สุขแท้พี่พ่อเลี้ยงตะกั่วยุคเดียวกับพ่อเนียมสังวราชุ่ม
นี่ตะกั่วเดียวกับพ่อเนียมตะกั่วเดียวกับประภามณฑลของท่านน่ะ
แท้เลย แบบนี้เป็นข้างเลื่อยหรือกระบอกครับ
เอาอันนี้ไม่เลื่อยไม่กระบอกเลยอันนี้เหรียญหล่อต้องเป็นข้างประกบนี่
อ๋อต้องเป็นข้างประกบครับพี่
ข้างประกบเพราะเวลาพระหล่อเนี่ยมีหน้ายันหน้ามีข้างหน้าเป็นองค์พระข้างหลังเป็นยันเนี่ยเขาจะต้องมีบล็อกสองฝั่งประกบกันนะฮะ แล้วก็หยอดขี้ผึ้งเข้าไปหลังจากนั้นเอาขี้ผึ้งออกมา พุ่มดินเผาขี้ผึ้งออกให้เป็นโพรงเอาตะกั่วเทหยอดเข้าไปแทนที่ในโพรงก็จะได้เหรียญออกมา
อ๋อตะกั่วยุคแรกๆถ้าใช้หลักการดูความเก่าดูครับเป็นแน่นอน อ๋อมีรอยเชื่อมหูด้วย
ไม่ได้เชื่อมครับอันนี้หล่อในตัว
ล่อในตัวครับพี่ไม่ได้เชื่อมหูนะ เคยเจอพิมพ์นี้แต่น่าจะเป็นเนื้อแร่
ไม่น่าจะใช่แหละ
ไม่น่าใช่
ต้องเป็นตะกั่ว
แท้ครับ สวัสดีพี่วิทยาพวงนามแบ่งเท่าไรอาจารย์
นี่ เห็นไหมวันนี้เราก็ได้ อย่างนี้แขวนสบายใจ เป็นปู่สุขแน่เพราะพิมพ์เดียวกับเหรียญชินราชปั๊ม หลวงปู่สุข ถ้าหล่อกับปั๊มพิมพ์เดียวกันแล้วมีความเก่าคือแท้ ถ้าหล่อกับปั๊มพิมพ์เดียวกันแต่ไอหล่อไม่เก่าคือเก๊
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ อย่างนี้พ่อพิษวัดขมัง เห็นไหมพ่อพิษวัดขมัง นี่ เนื้อดีบุก เก่าเท่าปู่สุขไหม
เก่าเท้าปูสุกไหมครับองค์นี้
เห็นไหมปู่สุขเก่ากว่าง่ายเลย
ปูสุกเก่ากว่าเพราะพิธายากมากๆ
เหรียญเนื้อดีบุก นะปั๊มก็จะเหมือนเหรียญสตังค์ที่ใช้เหรียญรอแปดอะ แล้วก็มีอันนี้ก็เด็ดอันนี้ซื้อมาไม่แพงแต่พระ เด็ด เนี่ยอันเนี้ยเขาเปิดมา 20,000 ต่อซื้อเขาได้ 14,000 แต่พระเด็ด
อยากเห็น
อ่ะไม่อันนี้คือไม่ต้องไปจำราคาทุนนะ อ่ะอันนี้ที่ไหน
สวัสดีพี่ลุงโลดครับ องค์นี้ที่ไหน เหรียญหล่อหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ โอ้โหพ่อขันพ่อขันพิสิทธิชัยบุญเลิศบอกว่าพ่อขัน
นี่เพราะขันนกกระจาบนี่คนที่มีความรู้เขาก็จะตอบได้
สวัสดีพี่สิทธิชัยบุญเลิศด้วยนะครับดีใจครับได้มาองค์หนึ่ง
คราวเนี้ย องค์เนี้ยที่ผมชอบ เพราะเลยไหม เพื่อนๆว่าเนื้ออะไร
องค์นี้เนื้ออะไรครับ เมฆสิทธิ์หรือเปล่า
เอาว่าไม่ใช่ทองเหลืองอะ แล้วก็ไม่ใช่ทองแดงอะ
ไม่เมฆสิทธิ์ก็สำลิดแล้วแหละอาจารย์ เมฆสิทธิ์ พี่พีรพันธ์บอกเมฆสิทธิ์ ต้องลองขัดสันไล เขียวเขียว ผมว่าเมฆสิทธิ์นะพี่ ชินเงิน
เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าสำริดนะ จะไม่กลับดำ
สำลิดจะออกแดงใช่ไหมพี่ โอ้โห
ถ้าเป็นเนื้ออื่นน่ะ ผิวจะไม่ดำอันนี้ก็ไม่ใช่กลับดำผมเรียกว่าแบบเนี้ยผิวนอกเนี่ยเป็นเมฆพัด ถ้าผิวนอกเป็นเมฆพัดเนี่ย แล้วข้างในอ่ะไม่ได้ดำเนี่ย
อืม อืม
ถ้าผิวนอกเป็นเมฆพัดนะแล้วข้างในไม่ใช่เมฆพัดนะ มักจะเป็นเมฆสิทธิ์
อืม
เห็นไหมถ้าเป็นสำริดก็จะเป็นเนื้อทองผสมแต่ว่าออกพลายเงินมั่งออกเม็ดแดงมั่งอะไรก็ว่าไป
ขอแล้วกันให้กำไร 3,000
โอ้โหนะ
ปิดพอขัน 15,000ได้ไหมครับพี่สาคร
นี่
เมกสิทธิ์แน่นอนโอ้โห สุดจริงพี่ตรงนี้ขายผิวเหล็กไหล
ง่ายนิดเดียว แต่ผมต้องทำเองผมไม่ไว้ใจให้ใครทำ
พ่อขันก็เป็นอาจารย์กรมหลวงชุมพรอีกท่านหนึ่งครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวใครอยากได้อะไรพิมพ์ไว้เดี๋ยวผมเอาองค์นี้ ไป ขัดแป๊บหนึ่ง
เหมาต้องมาแล้ว
แบงค์แคปหน้าจอไว้ก่อน
ครับแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอกันไว้นะ
แคปเลย
ด้านหลัง เดี๋ยวจะจำสภาพกันไม่ได้ ผมก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันคือจริงๆตั้งใจว่า จะขัดตั้งแต่ตอนเย็นแต่ไม่ว่าง อ่ะแบงค์นั่งทำรายการแทน
วัดหนัง วัดหนัง พิมพ์เล็กกว่าอุ้ย
อ่ะตอนนี้ ขัดออกมาแล้วเมื่อกี้ข้างหลังเรียบเปิดหลังนะมีใบโพนะ อ่ะ นี่ จากด้านหลังที่เห็นแล้ว นะครับขั้นตอนต่อไป ขอน้ำเปล่าให้ผมหน่อย เนี่ยตอนนี้เราปอกผิวไป เล็กน้อย แต่ถ้าแบบ วาวๆแบบเนี้ยไม่น่า จะผิดพลาด
เรียบร้อย เมกสิทธิ์เนี่ย
นี่เลยลูกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวหนูเอา
เป็นเมกสิทธิ์แล้วพี่สนธยาเมกสิทธิ์แน่นอน พี่ลุงโรจน์บอกว่าใช่ครับเป็น ของใช่ครับของเป็นเหรียญตะแคงถ่ายเป็นเงินมองมะขามเปียก ชายแปด
นี่ผมก็ใส่ ขวดน้ำไว้รอแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
แช่น้ำ
ประมูลก่อนล้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอสมัยก่อนเขาบอกให้แช่น้ำฝน หรือบอกว่าอะไร
เพราะอะไรพี่
ยังไม่มีน้ำโพลาริส
อ๋อถูกต้อง
ก็สมัยก่อนก็เหลือน้ำฝนกับน้ำคลองอ่ะ
ใช่
เขาบอกให้แช่น้ำฝนเพราะสมัยโบราณยังไม่มีน้ำ ดื่ม ยี่กลองขายใช่ไหมเดี๋ยวเรามารอดูกันตอน ไหลเสร็จเนาะ
เหรียญแรกของประเทศไทยด้วยได้ครับพี่สักครู่ทีละเจ้าครับโอ้โห วันนี้
โหต้องบอกว่าเหรียญหล่อเพราะจิตสัตนาเหรียญนี้
สุดสุด
เนี่ยถ้าหยิบนี้มานะต้องเนื้อ แบบเนี้ย ถึงจะ100 กว่าปีอันนี้ ไม่มีเหรียญแน่เก่ากว่านี้ครับพระสงฆ์เพราะนี่เป็นเหรียญแรกประเทศไทย2458อายุ109 ปีแล้ว ไม่มีเก่ากว่านี้ครับวันนี้คือเหรียญแรกประเทศไทย ไม่ต้องบอกว่าเป็นนักสะสมเหรียญตัวจริงนะถ้ายังไม่มีเหรียญแรกของประเทศไทย แล้วใครก็อยากจะมีเหรียญแรกของประเทศไทยกันทั้งนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีได้ นะครับทุกคนเพราะจำนวนพระเครื่องนั้นสร้างน้อยมีจำกัด
หล่อหายากกว่าปั๊ม
นะครับ
ต้องสร้างทีหลังเหรียญปั๊มผมเข้าใจถูกนะครับ
ใช่เพราะว่าเอาบล็อกพระปั๊มมาทำบล็อก ถุนเทียน โอ้นี่โหเหรียญนี้เพิ่งได้มา
อะไรก็ไม่เท่าเหรียญแรกหรอกครับ
สดสดร้อนๆนี่แล้วเนื้อไหมถ้าอย่างงี้พอทาบะเนียงแตกรุ่นแรก นะวัด พ่อกูแข่งวัดม่วงเนื้อแดงหรือว่าจะเป็น
โอ้
เจ้ามาสามปื้มนี่อย่างงี้
ทำไมทรงเหรียญเหมือนเต่า
นะ พี่ต้องย้อนกลับไปถามคนสร้างครับไปกับผมไหม100 ปีที่แล้ว
เสียดายไม่ยอมปิดเมื่อกี้เหมาเมื่อกี้งานคุ้มและพี่วิชิต
โถนี่ยังไปจำราคาผมอย่าไปจำราคาแรกที่ผมบอกให้ปิดแล้วไม่มีใครปิดอย่าไปจำ
ดูมีมิติและคมมากครับของแท
ถ้าเห็นไห้มเหรียญหล่อเนี่ยเก๊เยอะมากเพราะอะไรเพราะว่า เอาพิมพ์เหรียญปั๊มอะมาถอดทำกันได้ง่ายแต่เหรียญหล่อนะถ้าเก่าก็คือแท้แต่ถ้าหล่อไม่เก่าก็คือเก๊นั่นแหละ
ลุย
ถ้าแท้ตรงเนี้ยแต่สำคัญคนมาโดนหลอกเก๊ไปเลยไหมเพราะไม่รู้ว่าหล่อแท้นะมันเก่าขนาดไหน
ใช่
นะแคปหน้าจอกันไว้นะ
ดูยังไงก็แท้ครับ
เหรียญนี้ อ๋อในเก๊คืนเพิ่มให้50,000พระ
โอ้
ราชบุรีนะเก๊คืนเพิ่มให้50,000ไม่ได้เก๊คืนเต็มนะ โหเหรียญนี้ โหใครได้เหรียญนี้ไปค่ำคืนนี้2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับเปิดแรกมาที่
แบงเอ้ย
17,000 บาทแล้ว
เนาะ
โหสุดพี่
สุดไหมสุดแล้ว
ไม่ค่อยเจอนะเหรียญหล่อ
มัน ไม่ได้เจอกันง่ายๆแล้วครับ
เจอทุกเหรียญยังไม่เจอแท้
เนี่ย อายุ 109 ปีอ่ะประเทศเนี้ยมีเหรียญอะไรถึง100 ปีมั้งอ่ะ
ใช่ ขอลงกล้องหน่อยครับพี่อนิจจังทุกขังอนัตตา มาที่ 20,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
พี่อนิจจังขอใครจะกล้าไปขัดใจ
อยู่ที่ 20,000 บาทแล้วโอ้โห เนื้อมันเก็บราคา คลาสสิก มาที่ 22,000 บาทมาที่ 23,000 มาที่ 23,500 บาทแล้วประธานรุ่นแรกก็เนื้อนี
ใช้่
สวยๆ 4-5 แสน อยู่ที่ 23,500 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เอาว่า ในหลวงรัชกาลที่5กลับจากยุโรปยังต้องซื้อของมาฝากท่านอ่ะ
โอ้โหสำคัญจริงๆ
กระเป๋าท่านปักตาจปร
โอ้โห
20,000 กว่าบาทเหรียญอะไรเหรียญอะไร
ยังไม่ได้คนนี้ปูหลิว
กับเหรียญพ่อจิต ผมบอกคุณเลยนะ ให้คุณเอาเงินน่ะ500,000น่ะกดจากธนาคารมาวางโชว์กันวางได้หมดแต่ถ้าจะหาเหรียญพ่อจิตสักเหรียญมาวางโชว์กันน่ะ ผมบอกเลยนะบางทีหาไป10 ปียังไม่ได้เลย แบบนี้เขาคือเหรียญแรกประเทศไทยนะครับอย่าบอกว่าเป็นนักสะสมถ้ายังไม่มีเหรียญแรกประเทศไทยครับ ไม่มีอะไรเก่ากว่านี้เพราะนี่คือเหรียญแรกประเทศไทยอะ
มาที่ 24,400 มาที่ 24,600 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 25,200 มาที่ 25,500 มาที่ 26,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมเห็นราคาแล้ว
มาที่
โอ้ย
26,000 บาทแล้ว มาที่ 27,500 บาทอยู่ที่เก
ผมบอกเลย ไม่มีอะไรเก่ากว่านี้
ลียดครับอยู่ที่พี่เกลียดนะครับ 27,500 บาท 27,000 ไปแล้วอยู่ที่ 27,500 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหทนไม่ไหวทับมือไม่ไหว
ผมถามว่า20,000 กว่านี้เหรียญอะไรครับ คุณจะเอาอะไรมาเทียบกับศักดิ์ศรีเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกประเทศไทยซึ่งไม่มีเก่ากว่านี้ครับ
ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ
เขยราชบุรี
28,300 บาทถ้วนโอ้โหพี่มีนไม่ทันพี่เดชชัยไม่ทันพี่สุพจน์ไม่ทัน ลุยเดือดเลย
เขยราชบุรีมาแล้วครับ นี่ฮะ ไม่มีเก่ากว่านี้ครับวันนี้เก่าสุดในประเทศ
กดแล้วไม่ไป
กดแล้วไม่ไป
ยินดีด้วย พี่อนิจังว่า กดแล้วไม่ไปยินดีด้วย ยินดีด้วยครับท่านเดือดเกินของดีพิเศษ
เนี่ยเหรียญหล่อเนี่ยถามว่ามีเก๊เยอะไหมเยอะแต่ถ้าแท้หยิบมาต้องเก่าเลยแบบนี้
โอ้ดูน้อย
ต้องบอกว่า
ลงหนังสือนะพี่พิมพ์นะ
บรรดาเศรษฐีในไลฟ์ผม นะ แต่คือผมก็ต้องมีพระให้กับ <coughs> ผู้ชมทุกระดับ
ใช่
นี่
บริการทุกระดับประทับใจ
ไม่งั้นก็จะบอกว่าโอ้โหมีแต่พระแพงๆแล้วนะคนอยากได้พระราคาถูกๆอะอยู่ในทุกค่ำคืนผมมีให้ทุกระดับครับ โอ้โหอ้าวมา
ลุยเลยครับอาจารย์รอนานแล้ว
นี่ถ้าเป็นปู่สุขแบบเข้าใจง่ายในเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อตะกั่วที่เป็นพิมพ์พระพุทธเนี่ย หล่อพิมพ์พระพุทธปู่ศุขที่ไหนก็หลักแสนหมด ใช่ไหม พิมพ์หลวงพ่อธรรมจักร วัดเขาธรรมมูลหลายแสน แม้กระทั่งเหรียญพระพุทธไปออกวัดโพธารามก็หลายแสนใช่ไหม แต่อันนี้วัดปากคลอง
สวยๆหลายแสนครับองค์นี้
คือต้องบอกว่าให้วัดโพธารามที่คุณซื้อกันเป็นแสน ผมเจอในชีวิตไม่ต่ำกว่า10เหรียญ หลวงพ่อธรรมจักรเนี่ยผมเจอในชีวิตเนี่ย ไม่ต่ำกว่า10เหรียญ แต่คุณเชื่อไหม ผมเจอเหรียญหล่อพิมพ์เดียวกับเหรียญปั๊มอะ เหรียญแรกในชีวิตคือเหรียญนี้ ข้างล่างจะลงพ.ศ. 2460เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญชินราชปู่ศุขที่ด้านล่างจะลงพ.ศ. 2460
ปู่สุขแน่นอนพี่มีน
พี่พิมพ์นี้พิมพ์เดียวกับเหรียญปั๊มไม่ใช่ปู่ศุขจะเป็นที่ไหนอะครับ ไม่ต้องบอกว่าปู่ศุขแน่นอนเพราะนี่ปู่ศุขอยู่แล้ว ถ้าพิมพ์เดียวกับเหรียญปั๊มนี่ไม่ต้องไปให้เป็นวัดอื่นแล้วครับ เพียงแต่ว่าเป็นของที่หายากจริงๆแล้วถ้าของหายากแล้วเป็นพิมพ์เดียวกับพิมพ์มาตรฐานนะนั่นคือ ชัดเจน2 นาทีนะ
2 นาที
2 นาทีประเมินค่ากันให้ได้ องค์ดาราในช่องวันนี้2 นาที
มาที่ 17,000 บาทครับ
นี่
อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับมาที่ 20,000 บาทแล้ว มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่คือตรงวัดแล้วพิมพ์เดียวกับเหรียญปั๊ม ก็เหมือนพ่อจิตเมื่อกี้มีทั้งปั๊มและหล่อถ้าหล่อพิมพ์เดียวกับปั๊มนี่คือชัดเจน แขวนแบบนี้ ขึ้นคอเก็บแบบนี้โชว์ไปเลี่ยมทองนะ เอาว่า พ่อธรรมจักรต้องหลบ นะหล่อออกวัดสลามต้องหลบ
อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
องค์นี้อยู่กับใครนะ คุณจะเป็นนักสะสมแนวหน้าทันที
มาที่ 33,000 บาทมาที่ 33,500 มาที่ 34,000 บาทครับมาที่ 34,800 บาทแล้วราคาสุดท้าย
เสียดายตังค์ไม่ได้พระผมบอกเลย
มาที่ 35,000 บาทมาที่ 35,300 มาที่ 35,500 ราคาสุดท้ายครับ
คุณจะไปใส่ราคาแบบนี้ นี่ไม่ใช่เต่าปลดหนี้ปี36 นี่คือโอ้โห
มาที่ 3 โอ้โห มาที่ 35,500 มาที่ 36,000 บาทมาที่ 36,500 ที่พี่เก่งสิทธิ์ผู้กวนครับราคาสุดท้ายครับปิด ไปที่
โหท่านนายกผมบอกว่าอยู่วันนี้ตอนนี้เวลานี้
ปิดไปที่พี่เก่งสิทธิ์ผู้กวนนะครับ 36,500 บาทถ้วนพี่สุพจน์มาไม่ทันพี่เดชชัยมาไม่ทันพี่ลังสรรค์มาไม่ทันครับ
โอ้พี่ทัศเทพหรือพี่บ้านที่ดินช่วยคอมเมนต์กับเหรียญนี้หน่อย
พี่ทัศเทพใส่ราคามา 36,000 ไม่ทันนะครับ
นี่ ผมมองมุมไหนก็เนาะ ถ้าก็คิดดิถ้าโพธารามหลายแสน ถ้าหลวงพ่อธรรมจักรหลายแสนอันนี้คือตรงวัดปากคลอง
ดูง่ายสบายตาครับพี่คุณใช่
โอ้ แน่นอนครับ
เนื้อเดียวกับประภามณฑล
ต้องเนื้อเดียวกันคือตะกั่ว100 กว่าปีครับ
รอชมกอง40,000แล้วปิดท้ายสวยๆ
หา แหม นี่ ยังเขียวไม่มากแต่ก็เริ่มเขียวแล้ว นี่ยังเขียวไม่มากครับ แต่ก็เริ่มเขียวแล้ว อุ้ยเขียวแล้ว
เขียว
เขียวเขียวเขียว
โอ้
โดยความที่บางอย่างเนี่ยเห็นไหมเขียวแล้ว
เขียวแล้ว เขียวแล้ว เมกสิทธิ์จ๋าๆเลยพิสุทธิ์เขตบอกล็อกเกตพ่อคุณ
นี่
แบ่งเท่าไหร่ครับพ่อขัน
เดี๋ยววัดเนี่ยพรุ่งนี้ผม ต้องทำให้เขียวมากกว่านี้